สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟครับ วันนี้กิลินก็มานอนกับพี่เลิฟเหมือนเดิมครับ ฝนสิตก ฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง
เดิน
ฟ้าครึ้มฝนจะตก
เล่น
นอนนี่บ่
นอนนี่
เตะโซเกล็บแตกเด้อเหลิน
ก็ได้ยินเสียงมันเตะฟ้าผนังบ่ ปึ้งปึ้งปึ้งอยู่
ทำความสะอาดเพิ่งเอาออกมาจาก ข้างในบ้านนะชาย กิลินกับชายเลิฟ ออกมาข้างนอก
นกเป็นตาแสบ
เลิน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  นั่น เลินอย่าเริ่มก่อนนะเลิน เลิน
เอียงแน่จ้าพิมพ์เนาะ
เออก็ต้องเอา
เอาไว้ยังทางใส่
มันอันเลินเก่งกว่าอันเลิฟ
สายสีดำเป็น
ใช่
แต่ไหนว่าอันเลิฟเก่งกว่า
เดี๋ยวต้องมาซ้าย
น้องก็เฮ็ดพี่ พี่อย่าเฮ็ดน้องเด้อ
แม่
ใส่ใส่ใส่ตัวนี้
ก็ต้องเลิกของพิมพ์เนาะ ก็สายสีดำมันก็ชาได้
ก็ล่อไอ้ของมึงมึงจะเอาเขามึงไปทำสวย
เอาก็ชาโทรศัพท์ตัวเนาะ
อ่ะ
ฮะ
โอ้ยบอกให้บอก
นี่แม่กูจะเอาตัวนี้
กลับไปชาร์จไปเสียบ
ฝนตกเมื่อคืนครับ แต่ตกบ่แห้ง ดินพอซุ่มๆนี่ ตกไม่แรงครับ
ไปฝากหาเก็บขยะซะ
ป้าไพตื่นเตียง
ป้าภัยตื่นทั้งคืนแหละ
ป้าไพไม่ได้นอน
ก็นอนหลับๆตื่น
เจ้าขับไปพร้อมมาตุนมันไปเอา ไม่ไงมาเบิ่ง ฟัง
บนจาง
อุ้ย
เสาอันนี้แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆอ้าวอ้าว
เออ ว่า เอาลูกแบบใด ตอนแรกว่าจะบ่เอาเสาใหม่เนี่ยเปลี่ยนใจจะเอาเสาใหม่
เลย
ไม่เปลี่ยน
โอ้โหที
อย่าดึงมือห่างกันเด้อ
ว่าเสา
ผูกใกล้กันแห้งบ่ได้ ผูกใกล้กันมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ
มาไปเด้อเด้อ
ใกล้กันแห้งกว่านี้ก็เลิบเหยียบน้องแท้
ตามมันบ่มีบ่ไม่เก่า
อรุณกี่เดือน
ๆลุ้นปีกว่าครับ
เป็นน้องไหน นายเป็ด
ก็เป็นน้องอนายหนาว
นั่นเขาเลย
โอ้ย
โอ้ย <laughs> ไอจุกมานอนกับพี่พิมพ์
แปรงฟันไป ค่อยมาหากูแปรงหลายทีแล้ว
ครับ เป็นหยัง
วันนี้ชายเลิฟกินดิน
มันเลยเลิฟ เอาขึ้นเลย พ่อ พ่อพี่แย่งนะพ่อ
ถือปลายข้างเด้อเลิบระวัง ห้องเอออีกแล้ว
ลายอะไรส้มมา ลมลายนะ
บักกอง มันจะกัดมือ
เอ้ยมันเลยเริ่ม
เลินเอ้ยนอนให้เขาเหยียบให้เลิบเลิน ลุกขึ้นไหมเลิน
งัดมันขึ้นเอ้างัดขึ้น
งานเขาบ่ให้เหยียบเขาให้งัด หูจักบ่อยู่น้องขึ้นน่ะ เอานางเลย
งัดงัดเลย
เอ้ยเนาะดากเพิ่นนี่ไว้ในถาตัดสินาง
หมอนั่นเลยเสื้อดีดีกันมา โอเคเสื้อนะ เต็มละขายหยด
เออมันเตะตะสูละมึง
เล็บเตะเลือนเด้อเลินเอ้ยเล็บเลินเด้อเออ
เตะ สดเลยเออสดมันเตะ เตะเลยเออ จุ๊บงู
เลินเล็บแตกได้ไปเตะสูน่ะ
เอาน้ำ ไปเบลาเลย
ได้ยังเขาก็ละแต่จะไพ่ยัง จะไพ่ไม่ยัง
ทีแล้ว
โอ้ยเห็นไหมไปเอาขนงพอตรงมึงกันตายตะขนงมัน เอาไปเซน้ำไว้พร้อม ตัดแล้วเอาไปเซน้ำไว้
พอไง เก็บให้แน่
ขนงออก
เก็บก้อนค่ำแน่
เออเอามาเซขนง
ไปว่าให้พ่อไปกินก่อน
เก็บก้อนค่ำให้แน่พ่อใหญ่เอ้ย
ไม่ใช่สมอยู่ไงสมพอไปเก็บอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเออ เสียงเลย ไปฟันแล้วเหรอ
โยนมานี่ครับ
ไปโรงเรียนเค้กอยู่
โยนใส่กอกล้วยให้กล้วยมันงามพี่น้อง โยนใส่กล้วยให้
มือได้
งามงาม
ยาหนุ่ม
เดี๋ยวล้างมือก่อนอ่ะ เอาป้อนปากเลย
ไปอยู่กับยายบ่ ไปบ่
ใครตด
โอ้โทรศัพท์ป้าไผ่เล็กขึ้น
เอ็งอย่าไปพูดเขาถ่ายวิดีโอ
เห็นไหมถ่ายสองคนเล่นกันเอานั่งเอาเลิฟนั่งนั่นละเก้าอี้นิ่มดี
นั่งเลิกนั่ง ยังนอนนี่แถมนั่งเลยแบบนี้
ถ้ามัดเอางัดขึ้นงัดขึ้น เอางัดขึ้น
ขาต้องคือขึ้นรถเหรอ ขามันหัก ตุ่มขาหักเนาะ แต่ละขาอะไรวะ เออใส่
อย่าเห็ดน้องเด้อเลิฟเอ้ย
เออขาตัวนี้แหละ
ไม่ตดใส่กล่องอีก
ขาตัวนี้แหละหัก ไม่รู้
ผูกยาวไว้นะครับถ้ายาวกว่านี้มีการขี่คอกันเกิดขึ้น
อันเริ่มเดินอันเริ่มทำ
อยากปล่อยอยู่พี่น้องแต่ว่า ยันตะเลิดยันแลนบ่มีหมองเอา ถ้าได้วิ่งครั้งหนึ่งแล้วจะเป็นการเคยชินนะช้างเล็กขนาดนี้ ต้องฝึกให้เขาเรียบร้อยก่อน เปลี่ยนกันนั่งครับเปลี่ยนกันนั่ง นั่งคนละเทียนั่งโหลดเลินนั่งที่เลือบโหลด เลินนี่ทอบถีบตะพีได อ้าวอ้าว อ้าวเหยียบขาพี่ อ้าวอ้าวถีบเลยเลิน อ้าว หมูเศร้าแล้วพี่น้องหมูเศร้า เศร้าแหบแหบล่ะ เออนั่น เจอกกหูบ่ เอ้ยเมื่อยเกือบแล้ว เกือบปลายคางแล้ววังหนึ่งนี่ ถ้านกแอนเดอร์ซินจ่ายไหมครับ อ้าว ระวังหางด้วยเด้อ หางเด้อ จุกเราจะไปหาหางเด้อจุกเด้อ มิก เอ้ยนั่น ลุกขึ้นเลยเลิฟ อ่ะเลินนี่ขาหลังไว้แท้ๆเลยนั่นนั่นนั่น มา แต่ยังไงแห้งแท้ ดินนุ่มๆครับ ระวังปลายข้างเด้อเลิฟหันหน้าไป เลิฟลุกขึ้น
ก็อันเลิฟมันไม่ถีบ
เลิฟไม่ทำน้อง เฮ็ดน้องค่อยๆแต่น้องลิ้นแห้งเลยนะน้องเอาหมดแห้งเลยเลยน้อง ท้ายนี้แม่เลิฟก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ